เทรนด์สุขภาพยุคใหม่ Early Detection มาแรงในไทย ตรวจเชิงรุกก่อนป่วยจริง พลโทนายแพทย์ธารา พูนประชา ผู้อำนวยการสหคลินิกโลตัสแอสเซอร์ ชี้การตรวจสุขภาพเชิงป้องกันไม่ใช่ทางเลือกแต่คือทางรอด หลังโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD คร่าชีวิตคนไทยกว่า 75% ต่อปี โดย Lotus Azure ศูนย์สุขภาพครบวงจรใจกลางกรุงเทพมาตรฐาน ISO 15189:2002 และได้รับการรับรองจาก GCC และซาอุดิอาระเบีย มุ่งยกระดับการตรวจเชิงรุกด้วยหลัก Accuracy Integrity Authenticate รองรับทั้งบุคคลทั่วไปองค์กรและแรงงานไทยไปต่างประเทศ ซึ่งไม่เพียงสร้างความมั่นใจให้กับนายจ้าง แต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานและภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของแรงงานไทยในสายตานานาชาติ
ผมเองพลโทธาราภูมิชานะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สื่อมวลชนนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับคลินิกของเรานะครับ แล้วก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ Lotus Azure Medical Service สหคลินิกเนี่ยนะครับ เป็นคลินิกเอกชนนะครับ ที่มุ่งเน้นในการตรวจสุขภาพสำหรับคนไทยที่จะไปทำงานในต่างประเทศ โดยเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์นะครับ และกรมการจัดหางาน แล้วก็วาฟิตนะครับของตะวันออกกลางในการตรวจคนไทยไปทำงานในต่างประเทศ โดยเฉพาะตะวันออกกลาง หรือได้ทั่วโลกอะนะ โดยที่เรายกเว้นมี 4 ประเทศนะครับ ก็คือไต้หวัน อิสราเอล บรูไน และมาเลเซีย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับการตรวจรับรองจากกรมวิทย์เรียบร้อยแล้วว่าสามารถตรวจยาเสพติดได้ ก็จะไปขอเพิ่มเติมในการตรวจ 4 ประเทศที่เหลือนะครับ นอกจากตรวจสุขภาพคนไปทำงานต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังตรวจสุขภาพคนทั่วไปนะครับ แล้วตรวจสุขภาพคนงานตามโรงงานต่างๆนะครับ โดยเราเข้าอยู่ในส่วนของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือ Lab Anywhere ที่จะตรวจสุขภาพสำหรับคนทั่วไป แล้วก็ตรวจสุขภาพสำหรับผู้ที่ต้องการรักสุขภาพนะครับ โดยป้องการตรวจเป็นการป้องกัน หรือการตรวจเขาเรียก Early Detection คือตรวจโรคก่อนที่จะเป็นโรคนะครับ เราทางคลินิกเองก็ต้องการที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี เป็นการป้องกันโรคดีกว่าเป็นโรคแล้วไปรักษา เพราะเป็นการลงทุนสุขภาพที่ถูกที่สุดนะครับ ในการทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยครับ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเผื่อถามว่าวาฟิตหรือการตรวจไปตะวันออกกลางเนี่ยประเทศไทยก็เป็นที่หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเผื่อคนมาเลเซีย เวียดนาม ลาวต้องการไปตะวันออกกลางเนี่ยก็ต้องมาตรวจที่คลินิกนี้นะครับ สามารถบินมาตรวจได้แล้วออกใบรับรองที่จะให้เขาไปทำงานได้เนี่ยเราก็เป็นศูนย์กลางนะครับในการตรวจ หรือบางทีก็มีคนอินเดีย ฟิลิปปินส์หรือ แอฟริกาอะไรพวกนี้เขารู้เปิดจากเว็บไซต์เขาก็จะมาตรวจที่คลินิกนี้พอคลินิกนี้ออกใบรับรองแล้วมันก็ถือว่าเข้าประเทศนั้นๆได้เลยนะครับก็ได้รับรองมาตรฐานระดับทั่วโลกนะครับเพราะเป็นแลบที่ทางGCC นะครับตะวันออกกลางเนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจ approve คลินิกเรียบร้อยแล้วว่าได้มาตรฐานตามที่ทางด้านตะวันออกกลางเขาต้องการครับโรคติดต่อไม่เรื้อรังอันดับต้นก็คือมะเร็งนะครับอย่างผู้ชายมะเร็งที่พบบ่อยก็มีมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้นะครับพวกมะเร็งปอดก็ควรจะเอ็กซเรย์โดยเฉพาะคนสูบบุหรี่นะครับหรือคนที่ทำงานกลางแจ้งอย่างตำรวจจราจรหรือคนทำงานที่มันโดน PM เยอะๆเนี่ยก็ควรจะมาเอ็กซเรย์ปอดนะครับว่าปกติแล้วก็มะเร็งลำไส้ก็ควรจะตรวจ เขาเรียก CEA หรือตรวจเลือดที่ปนเปื้อนในอุจจาระหรือก็ควรจะส่องกล้องโดยเฉพาะคนที่อายุ 35-40 ปีขึ้นไปหรือมีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ก็ควรจะได้มาตรวจนะครับมะเร็งตับก็คือเรียกว่าไวรัสตับอักเสบ B นะครับตรงนี้ถ้าเกิดติดเชื้อ 20-30 ปีก็จะกลายเป็นมะเร็งตับได้นะครับซึ่งมะเร็งตับปัจจุบันเนี่ยเราก็มีวัคซีน ไวรัสเฮปาไตติส B ฉีดอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ลูกหลานหรือตัวเราเองติดเชื้อตัวนี้เราก็จะไม่เป็นมะเร็งตับนะครับหรือปัจจุบันมะเร็งตับสมัยก่อน พอรู้ว่าเป็นก็6 เดือนหรือปีนึงก็เสียชีวิตแต่ปัจจุบันเรามียารักษาโดยเฉพาะเรียกว่ายามุ่งเป้าก็ทำให้อยู่ได้นานมากขึ้นนะครับสำหรับมะเร็งตับมะเร็งลำไส้เองก็มีการตรวจเกี่ยวกับยีนก็คือบางคนมันเป็นยีนที่ติดต่อทางพันธุกรรมนะครับทางการแพทย์ก็เวลาตัดมะเร็งแล้วก็จะตรวจ มะเร็งโดยเฉพาะตรวจยีนนะครับก็จะทำให้มีประวัติในครอบครัวว่าจะเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็จะป้องกันได้ส่วนผู้หญิงนะครับก็จะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับควรจะทำแมมโมแกรมในผู้หญิงที่มีประวัติในครอบครัวหรือมีอายุเกิน 35 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกนะครับปัจจุบันมะเร็งปากมดลูกเราก็มี HP วัคซีนที่นี่ก็มีบริการฉีด HP วัคซีนนะครับในเด็กเพื่อป้องกันไม่ให้โตขึ้นเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือการตรวจแปปสเมียร์นะครับก็จะสามารถ เขาเรียก Early Detection ตรวจได้คัดกรองระยะเริ่มต้นได้ก็ทำให้หายขาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นมะเร็งที่ป้องกันได้ถ้าเผื่อทุกคนมีการเฝ้าระวังและดูแลตนเองในการตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะไม่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับการที่จะเป็นมะเร็งนะครับ อยากแนะนำ Lotus Azure Medical สหคลินิกนะครับเป็นที่ทางเลือกหนึ่งในการตรวจสุขภาพในการป้องกันโรคเพราะเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายแต่มาตรฐานของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับสากลนะซึ่งได้การรับรองทั้งประเทศไทยและต่างประเทศว่าเป็นคลินิกที่น่าเชื่อถือมีความถูกต้องนะครับแล้วก็ไว้วางใจได้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้มาใช้บริการที่นี่เพราะสถานที่นะครับก็จะสะอาดกว้างขวางแสงสว่างพอการเดินทางก็สะดวกมีที่จอดรถ นะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เราก็ได้ทันสมัยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เทคนิคการแพทย์ก็ได้รับวุฒิบัตรนะตามที่กระทรวงต่างๆกำหนดก็คือทำงานอย่างเป็นมืออาชีพนะครับ ก็อยากให้ทวนได้ไว้วางใจว่าใช้บริการแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ สร้างความประทับใจดูแลสุขภาพทุกขั้นตอนนะครับ